เรื่องคาสิโนและบ่อนการพนันออนไลน์ น่าจะเป็นหัวข้อหลักของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและวันนี้เราเองก็เห็นว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้าน
อ๋อ
นะครับ อย่างพลังประชารัฐนี่ก็เรื่องนี้เป็นหลักเหมือนกันนะ
อา ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องของ พรรคอย่างพรรคประชาชนก็ยังมีหลากหลาย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นก็คือเรื่องชั้นสิบสี่
แล้วก็มีข่าวว่าจะไปเมียนมาต่อ <chuckles>
ปัญหาก็คือว่าไปสถานะอะไร นะครับเพราะว่าประเทศนี้เนี่ย คนที่มีหน้าที่ และไม่ใช่เป็นบุคคลต้องห้ามออกนอกประเทศ นั่นคือตัวนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายก นั่นคือคนที่ไม่มีหน้าที่ แต่คนที่นะครับนั่นคือคนที่มีหน้าที่แต่คนที่ไม่มีหน้าที่แบบคุณทักษิณเนี่ย นะครับจะใช้บริบทอะไร ที่ปรึกษาของนายกอันวาฮิบราอิม
อืม
ประธานอาเซียนอย่างนั้นหรือ
อืม
เพราะว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การเจรจาในแต่ละเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมาย นะครับที่จัดเรื่องความสัมพันธ์การจัดการ ปัญหาระหว่างสองชาตินั้น คนที่มีอำนาจตรง ไม่ใช่คนที่มีอำนาจแฝง นะครับต้องไปทำหน้าที่ มิฉะนั้นเราจะมีนายก รองนายก รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเอาไว้ทำไม ก็มีพ่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวสทรทุกเรื่อง นะครับบ้านเมืองก็ไปอย่างนั้นได้ที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
อย่างที่ผมได้พูดว่า กรณีเนี่ยนะครับปัญหา ไม่ว่า คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ นะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับที่อยู่รอบข้างประเทศไทยนั้นเนี่ย แน่นอนนั้นเนี่ยนะครับการตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต การไม่ส่งน้ำมันไปขายให้นั้นนะ ประชาชนสุจริตอย่างไรก็ได้รับผลกระทบ แต่ต้องเป็นการกดดัน เพื่อให้อำนาจรัฐในพื้นที่นั้นๆซึ่งขณะนี้ก็คือเป็นของกะเหรี่ยงเนี่ย นะครับที่เขาจะต้อง อยู่นิ่งไม่ได้แล้วหรือทางการรัฐบาลพม่าเอง ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วก็ต้องจัดการและก็เห็นว่าเริ่มขยับกันตามลำดับ มีการออกคำสั่ง นะครับให้ทุกอย่างเนี่ยครับให้ออกไปจากดินแดนนี้ภายในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ที่ปราบก็มีปะทะกันก็มี
อา ใช่ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความโกลาหลเนี่ยนะครับอย่างไรในซีกพม่าเนี่ยก็มีโกลาหลแน่
อืม
แต่ว่าส่วนคนพม่าจะโกลาหลในประเทศไทยนั้น มันยังไม่เห็นถึงจุดนั้น
อา ค่ะ
แต่ว่า ทางการไทยนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ก็คงจะต้องตรวจสอบสภาพให้ครบถ้วน นะครับความเป็นจริงนั้น เมื่อทางการจีนเขาออกตัวขนาดนี้เนี่ย เพราะสองฝั่งนะครับไม่ว่าพม่า หรือแม้แต่กระทั่งกัมพูชาหรือแม้กระทั่งลาวเองก็ตาม ต่างก็มีมิตรไมตรีที่ดีกับทางการจีน เพราะฉะนั้นการจัดการเรื่องนี้ซึ่งความจริงแล้วนั้น ในระดับรัฐบาล มันไปเห็นด้วยกับพฤติการเรื่อง call center มันไม่ได้ และต้องไม่ลืมว่า call center กับพนันออนไลน์มันคือที่เดียวกันนะ นะครับ
อืม
เป็นวิธีเพียงแต่ว่าปฏิบัติการกันคนละวิธีการ
ค่ะ
และเราก็ได้เห็นซึ่งความหายนะ ที่เกิดขึ้นกับประชาชน นะครับทั้งไทย นะครับและอีกหลายชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนเนี่ย ซึ่งเขาเองก็ทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ในดินแดนไม่ว่าของกัมพูชาหรือในฝั่งพม่าจะโดยชนกลุ่มน้อยไหนก็ตาม แรงกดดันจากจีนหรือแม้กระทั่งมาตรการจากไทยนั้น ก็ต้องไปจัดการเรื่องเหล่านี้ นะครับจริงอยู่ณขณะนี้ก็ต้อง มีภาพที่เรามันความเห็นใจแต่ว่าต้องอดทนมิฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาต้องรักประชาชนของเขาเองสิ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากให้ประชาชนเขาเนี่ยนะครับที่ออกมาสำแดงพลังไอ้เรื่องไม่ซื้อสินค้าไทยอย่าไปวิตกกังวล นะครับเขาจะซื้อของใคร แต่ว่าต้องใจแข็ง จนกระทั่งเนี่ยนะครับได้จัดการ กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับธุรกิจสีเทาทั้งหลาย ที่สร้างความเสียหายกับแผ่นดินเราเนี่ยเสร็จสิ้นเสียก่อน และจึงเริ่มต้นกันใหม่ได้ ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่าประชาชนโดยสุจริต มีคนเดือดร้อนน่าเห็นใจจริง แต่ว่ามาตรการที่บังคับให้ผู้ปกครองในประเทศนั้นนะ คือหมายความว่าทนเห็นเนี่ย ประชาชนตัวเองเนี่ยลำบากไม่ไหวแล้ว นะครับก็ลุกขึ้นมาจัดการ กับทุนจีนเทาซึ่งเป็นบุคคล ที่รัฐบาลจีนไม่พึงปรารถนานะ และมันก็ตำตา นะครับมาตรการในประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จัดการอะไรได้ จนกระทั่งทางการจีนก็ต้องลุกขึ้นมาจัดการเอง และเขาก็ชี้เป้าความจริงเนี่ยนะครับพวกนี้ชี้เป้าถูกหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คงจะได้แลเห็นถึงมาตรการ ถัดจากนี้ไป นะครับคืองานนี้ถ้าจีนไม่เข้ามานะครับร่วมอำนวยการด้วยนั้น สถานการณ์คงเดินมาไม่ถึงจุดนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ทาง ทิศทางเนี่ยนะครับของคนไทยเนี่ย เราก็ต้องจิตใจคือผมไม่ได้บอกว่าเราต้องไร้ซึ่งเมตตาธรรมนะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้องการคลี่คลาย ความเดือดร้อนของประชาชนคุณให้ได้ อย่างรวดเร็วคุณก็ต้องจัดการอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะในแต่ละเมืองนั้นเนี่ย คนที่โดนหลอกมันคือคนไทย
ค่ะ
และก็คือคนจีนและมีชาติอื่นๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นสองชาตินี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นต้องการไฟฟ้ากลับคืนเร็ว ก็ต้องจัดการเรื่องทุนสีเทาให้หมด ต้องการน้ำมัน นะครับต้องการสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
นะครับกลับมาอยู่ในภาวะปกตินั้น นั่นหมายความว่าแผ่นดินนั้นต้องเป็นแผ่นดินสะอาด นะครับไม่ใช่เป็นแผ่นดินเทา นะครับและความเป็นจริงนั้น ประเทศไทยก็ควรที่จะคิดว่า เรากำลังจะมีเมืองแบบชเวโกโกเมียวดีและอีกหลายๆเมืองเนี่ย
พญาตองซู
ขึ้นในประเทศไทยอ่าคือหมายความว่า ไอ้นี่เราเห็น แต่ว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราเห็นที่เป็นปัญหาเนี่ย เรากำลังจะสร้างให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้ววันหนึ่งเนี่ยครับเราอาจจะเจอเนี่ยนะครับแบบศรีอนุวิล นะครับซึ่งเป็นเมืองร้างเป็นเมืองผีสิงเต็มไปด้วยตึกร้าง
อืม
นะครับนั่นถ้าทุนสีขาวมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ทุนเทานี่มันอะไรก็ได้ นะครับมาเร็วเคลมเร็ว นะครับและสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลง ไปได้เร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องนะครับผมก็เชื่อว่าเรื่องเรื่องคาสิโนและบ่อนการพนันออนไลน์ น่าจะเป็นหัวข้อหลักของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและวันนี้เราเองก็เห็นว่าพรรคการเมืองฝ่ายค้าน นะครับ อย่างพลังประชารัฐนี่ก็เรื่องนี้เป็นหลักเหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องของ พรรคอย่างพรรคประชาชนก็ยังมีหลากหลาย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็หนีไม่พ้นก็คือเรื่องชั้นสิบสี่ และเรื่องราวอื่นๆนะครับและรวมกระทั่งว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงของชาติ
อืม
ผมว่านี่นะครับล็อกเป้าเดียว แล้วก็ นะครับเขาก็บีบเวลาอยากบีบเวลาเองไม่ใช่อะ
อืม
นะครับถ้าห้าวันอาจจะ ห้ากระทรวงสิบกระทรวงให้สองวันก็เหลือคนเดียว
อืม
นะครับแล้วก็อธิอธิบายให้ดีๆ และการเมืองอย่าถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งรังแกกัน
ค่ะ
แต่นี่คือมาตรการ นะครับในการตรวจสอบผู้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหาร นะครับการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่พูดอย่างเดียวนะ
เออแล้วเรื่องชั้นสิบสี่ที่จะไปพาดพิงคุณทักษิณที่คุณภูมิธรรมพูดอะค่ะว่า อย่ามาพาดพิงคนนอกนะระวังเดี๋ยวจะโดนฟ้องคือสามารถพูดพาดพิงได้หรือไม่อย่างไรอะคะ
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คนที่พูดก็รู้ว่าคุณคุณทักษิณมีสิทธิ์ถือว่าเป็นบุคคลภายนอก นะครับก็คือว่าสภาที่เขาให้เอกสิทธิ์ นะครับก็คือพูดหมายถึงพูดถึงนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือวุฒิสภาแล้วแต่ในการประชุมของสภานั้นๆนะครับสามารถคุ้มครอง คำว่าเอกสิทธิ์ได้